ไว้ใจได้ถ้าเป็นเรื่องเต้นและ performance บนเวทีนะคะ เพราะไม่ว่าจะลายเต้นหรือว่า charisma น้องลียาลลียาเองตระกูลค่ะ เอาอยู่หมดเลยจริงๆนะคะ จนเคยเป็นไวรัลในโลกโซเชียลมาแล้ว ไม่ใช่แค่เพราะว่าเป็นลูกสาวคนเดียวของธัญญาธัญญาเรศและเป๊กสัญชัยนะคะ แต่ความสามารถและก็ศักยภาพเนี่ยแหละค่ะ เธอพร้อมที่จะเป็นศิลปินเต็มที่แล้ว วันนี้ความฝันใกล้เป็นจริงอีกขั้นนะคะ เพราะว่าน้องลียาในวัย สิบห้า ปีเปิดตัวเป็นศิลปิน ฝึกหัดของค่ายเพลงดัง Love Is เป็นที่เรียบร้อยค่ะ พร้อมๆกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันอีก สาม คนนะคะ ซึ่งก็จะฝึกไปด้วยกันเรื่อยๆ ทั้งร้องทั้งเต้น เพื่อจะนะคะพร้อมสำหรับการเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวค่ะ แน่นอนว่าคนที่ตื่นเต้นไม่แพ้น้องลียาก็คือคุณแม่นะคะ คุณแม่ธัญญาและคุณพ่อเป๊กค่ะ ที่มาให้กำลังใจติดขอบเวทีเลยทีเดียวในวันเปิดตัวก็ดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจที่ลูกสาวนะคะจะไปสุดกับสิ่งที่ตัวเองชอบ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะค่อนข้างขี้อายเขินกล้องนะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็เลยพร้อม support เต็มที่ในทุกทางค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าพยายาม พยายามเก็บอารมณ์ ก็รู้สึกดีใจเพราะว่า <laughs> เพราะว่าแบบว่าก็เต้นมาตั้งแต่เด็กก็เพิ่งแบบมีคนมาชมเยอะๆก็ช่วงนี้อะไรอย่างงี้ก็เลยดีใจอยู่
เราไม่เคยเห็นเขาร้องเพลง เขาไม่เคยร้องเพลงให้เราฟังเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบทั้งเต้นทั้งร้อง ก็คอย support อยู่ห่างๆค่ะ เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกคือเขาเขาก็เริ่มโตอะค่ะ แล้วก็เราไม่อยากจะไป บอกเขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย คือปล่อยไปตาม สไตล์เขาเลยอะไรเงี้ย เราก็นึกถึงตอนเราเด็กๆ เพราะอายุเท่ากันค่ะ ตอนที่เข้ามาเราก็พ่อแม่เราก็ปล่อยเราเหมือนกัน ก็คือเขาถนัดด้านไหนก็คือเต็มที่เลยค่ะ
ก็ดีใจนะครับ ก็ที่เขา อยู่ๆก็พลิกตัวเอง เรารู้รู้กันอยู่แล้วว่าลียาเขาไม่ค่อย ให้ถ่ายรูปให้อะไรสมัยเด็กๆใช่ไหมครับ อยู่ๆวันหนึ่งเขาก็พลิกเลย พลิกแบบ งง คือพ่อแม่ก็งง ปู่ย่าตายายงงหมด ก็ก็ดีใจแล้วก็จะ support เต็มที่ครับ
เพิ่งเริ่มฝึก train ในฐานะศิลปินฝึกหัดได้ไม่นานค่ะ ก็เลยยังไม่ชัวร์นะคะว่าจะได้เดบิวต์จริงๆเมื่อไหร่ และจะได้เห็นน้องลียาในรูปแบบศิลปินเดี่ยวหรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปค่ะ แต่ถ้าถามเจ้าตัวว่าอยากเดบิวต์แบบไหนน้องลียาบอกว่าอยากเป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ เพราะว่าจะได้มีเพื่อนไม่เหงา และส่วนตัวถนัดเต้นมากกว่าด้วยค่ะ ถ้าทั้งต้องร้องต้องเต้นคนเดียวอาจจะหนักไปนิดหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เลยอยู่ในช่วงฝึกหัดพยายามที่จะเรียนรู้พัฒนาทักษะต่างๆให้ดีขึ้นทุกด้านแหละค่ะ